ไปกันแล้วครับ 3550 i5 จริงๆมันอะสวย แต่ผมขายเป็นสภาพพอใช้มีเดียม เพราะว่าจริงๆมันสวยเห็นไหม สวยเลย ข้างหลัง ว่าแค่เลขมันหาย ไอ้เลขคำว่า i5 3550 มันหาย แต่ part number ยังอยู่ ผมก็เลยขายเป็นมีเดียมนะครับ ส่วนคุณลูกค้าก็น่ารักมากเลย เป็นลูกค้าที่มาจากช่อง YouTube นะครับ แล้วก็มีคอมเมนต์บ่อย ตอนสั่งของยังบอกว่ารอชมคลิปแพ็คของนะครับ ตื่นเต้นตื่นเต้น <laughs> ก็เดี๋ยวจัดให้ครับคลิปแพ็คของ ส่วนนี้ก็จะตามคำขอครับ จัดไป ไม่คิดเลยนะ จะมีคนชอบดูคลิปแพ็คของ งงมากเลย มีคอมเมนต์บอก ชอบดูคลิปแพ็คของ ดูจบแล้วดูคลิปแพ็คของอันต่อไป ผมก็งง <laughs> คลิปแพ็คของ และคนที่มาเมนรู้สึกจะไม่ใช่คนที่ซื้อของสิ่งนั้นด้วยนะ หรือถ้าของที่คนที่ซื้อของสิ่งนั้นมาดูด้วยก็มี ใช่ แต่โดยรวมก็ดีหมดแหละ ซื้อไม่ซื้อมาดูผมก็ดีใจแล้ว ผมก็จะแพ็คดีๆเลยนะ มีเคสที่เปลี่ยนเคสอะนี่เคสผมเองแต่ว่าไม่ได้ใช้แล้ว สวยมากเลย ผมเปลี่ยนเป็นเคสโหโคตรโหดแล้ว อันเนี้ยใครสนใจก็มาซื้อได้นะครับ มารับที่บ้าน เป็นเคสตัวนี้ สวยเลย Thermaltake งามๆเลย นี่ล้างน้ำมา นะ สวยไหมเก็บ แพ็ค CPU ก่อนจัดไปครับ งามๆ หนาๆ มันจะใส่ไปพร้อมกับซิลิโคนได้ไหมวะเนี่ย มันจะพอดีไหม ใช้ CPU นี่ใช้กับบอร์ด Intel 1155 นะครับ LGA 1155 Intel นะครับ นี่ รอดูคลิปแพ็คของได้เลย แต่เดี๋ยวจะมีคลิปออกมา เกี่ยวกับการเปิดใช้ DLSS ของ RTX 3080 ผมเล่น Cyberpunk ไง แล้วผมเพิ่งรู้ว่า เปิด Super Resolution แล้วแม่งโคตรชัด แต่ภาพแม่งชัดมากสุดๆเลย งานอลังการเลยอ่ะ เดี๋ยวรอดูคลิปได้เลยครับ นาทีที่ 40 44 เป็นต้นไปนะครับ จะมีการกด DLSS ในการ test เมนบอร์ด B250 พัด ASUS test บอร์ดแล้วเจอเทคโนโลยี DLSS เข้าไปนี่แบบ Super Resolution อะ ติดใจเลยอะเอาว่างี้เลยดีกว่า ติดใจเลย ความคมของภาพแสงสีนี่มันสุดยอดจริง รอชมได้เลยอะ อันนี้ใส่ CPU ไปก่อนนะ อันนี้แพ็คก่อน เขาบอกคุณกิ้ง มีซิลิโคนที่ คุณกิ้งไม่ได้ใช้ไหม เอาไปเลยครับ หลอดใหญ่ หลอดใหม่ ขอแค่มาดูคลิปผม คอมเมนต์ผม <laughs> คอมเมนต์คลิปผม ผมก็ดีใจแล้วครับ มีความสุขแล้ว จัดไปเลยหลอดใหญ่ มาตัด รอรับได้เลย ไม่เคยบิดพลิ้ว สินค้ามีปัญหาหรือมีตำหนิตรงไหน มีปัญหาไม่ขายหรอก แต่มีตำหนิจะแจ้งตรงๆเลย ตำหนิเยอะมากก็ไม่ขาย มีอะไรบอกหมด ดีไหมครับ มีอะไรแจ้งหมด ทำไม่ได้ก็ทำให้ลง YouTube เทสให้เลยแล้วแพ็ค กลับส่งไปให้แป๊บเดียวถึง นี่ ขอบคุณครับ ดีใจมากเลยที่ได้เห็นคำว่ารอดูคลิปแพ็คสินค้า ตื่นเต้น ตื่นเต้น โดนใจเลย จัดไปเลย และเพลงที่ขึ้นต้นคลิปวิดีโอเป็นเพลงแต่งของผมเองนะ และหลานผมเป็นคนร้องนะครับ ไอเพลง กลับไปรักยังทันไหม พอกลับไปแก้ไขผมแต่งเอง ดีดกีตาร์เอง โซโล่เอง ตื่นมาแล้วมันมีเนื้อเพลงมาไง ว่ากลับไปรักยังทันไหม ขอกลับไปแก้ไข บันทึกหน้าสุดท้าย เรื่องราวของเรา ตื่นมาจากที่นอนน่ะ แล้วก็เฮ้ย แม่งมีเพลงขึ้นมาในหัวก็เลย เอามาเป็นเพลงในคลิปนี้เลย เวลาทำ Gling Corporation จบแล้ว เสร็จแล้ว เดี๋ยวไปเตรียม ส่ง ขอบคุณลูกค้าที่น่ารักมากๆนะครับ ที่สนับสนุน Gling Corporation เสมอมาขอบคุณครับ
กลับไปรักยังทันไหม ขอกลับไปแก้ไข บันทึกหน้าสุดท้ายเรื่องราวของเรา